ดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะซาร่าก็อยู่หมู่ที่ห้านะคะตำบลสระกระโจมอำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ วันนี้นะคะเรามีโคกหนองนาโมเดลนะคะ ซึ่งถือได้ว่าเป็นที่ดินที่ถูกที่สุดในสระกระโจมเลยก็ว่าได้นะคะ ซึ่งเปิดอยู่ที่ราคา สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ราคานี้นะคะย้ำเลยว่าพร้อมขุดบ่อทำโคกหนองนาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มีของแถมมากมาย ดูในคลิปได้เลย แล้วก็อย่าลืมดูท้ายคลิปนะคะ เป็นชีวิตจริงที่ซาร่าเอามาตีแผ่ค่ะ และสำหรับแปลงที่เก้านะคะ ก็จะเป็นแปลงพิเศษเลย แปลงนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนกลางของโครงการนะคะสำหรับแปลงนี้นะคะ ก็จะมีแท้งน้ำให้สองแท้งด้วยกันนะคะ เพื่อที่จะเป็นแท้งน้ำส่วนกลางนะคะ ที่จะใช้ในพื้นที่โครงการของเราค่ะสำหรับโครงการนี้นะคะ ก็มีพื้นที่แปดแปลงด้วยกันนะคะสำหรับโครงการมีโปรพิเศษนะคะ ล้อมรั้วลวดหนามนะคะ รอบโครงการให้เลยนะคะ ก็จะเป็นรั้วเจ็ดเส้นนะคะ สูงหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตรค่ะ ล้อมให้รอบโครงการเลยค่ะ และสำหรับทุกแปลงนะคะ ทั้งหมดแปดแปลงก็จะฟรีแผงโซลาร์เซลล์หนึ่งชุดนะคะ ซึ่งหนึ่งชุดนะคะก็จะประกอบด้วยแผงโซลาร์เซลล์สี่แผงนะคะ พร้อมประกอบแล้วก็ติดตั้งให้เรียบร้อยเลยค่ะ แล้วสำหรับคนที่จองภายในเดือนนี้นะคะ ฟรีไปเลย แท้งน้ำ สองพัน ลิตรนะคะหนึ่งถังรับฟรีไปเลยค่ะ ขุดบ่อถมดินทำโคกหนองนาให้เสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ แล้วก็สำหรับถนนที่นี่นะคะ ก็เป็นถนนสาธารณะนะคะ กว้างแปดเมตร เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะ ก็จะมีการโรยหินคลุกให้ด้วยนะคะ ถือว่าเป็นถนนที่กว้างมากๆนะคะ แล้วก็สะดวกสบายค่ะ และสำหรับที่แปลงนี้นะคะ ก็มีทั้งหมดแปดแปลงนะคะ เดี๋ยวทีมงานเอาผังขึ้นมาให้หน่อยนะคะ และก็ทุกๆแปลงนะคะ ก็เป็นโฉนดครุฑแดงนสสี่จนะคะ พร้อมโอนเลยค่ะสำหรับที่ดินแบ่งขายแปลงนี้นะคะ ก็จะมีทั้งหมดแปดแปลงด้วยกันนะคะ แปลงท้ายที่สุดนะคะ แปลงท้ายตรงโน้นเลยสามไร่นะคะ แล้วก็มีแปลงสองไร่นะคะ อยู่ฝั่งทางนี้สองแปลงติดกันนะคะ แล้วก็ที่เหลืออีกสี่แปลงนะคะ เป็นแปลงหนึ่งไร่กับสองงานนะคะสำหรับที่แปลงนี้นะคะ นี่เลยขวามือของซาร่านะคะ ก็จะเป็นที่ที่สำหรับตั้งแท้งแล้วก็ทำบ่อบาดาลเพื่อที่จะใช้ในแปลงค่ะสำหรับถนนในโครงการนะคะ ก็เป็นถนนเดี๋ยวจะโรยหินคลุกให้ด้วยนะคะ กว้างแปดเมตรค่ะ ที่นี่นะคะก็จะเป็นที่ดินที่ถูกที่สุดในสระกระโจมนะคะ เจ้าของ confirm แล้วก็ declare มาแบบนั้นนะคะ เดี๋ยวซาร่าจะพาไปดู บ่อน้ำถ้าเจอป้ายอินเจ็ตแบบนี้นะคะแสดงว่าคุณมาถึงแล้วสำหรับแปลงแรกนะคะก็เนื้อที่สองไร่นะคะซึ่งมีหน้ากว้างติดถนนนะคะประมาณหกสิบเมตรเลยทีเดียวหน้ากว้างติดถนนในโครงการกว้างมากๆค่ะสำหรับแปลงแรกนะคะเนื้อที่สองไร่นะคะก็จะเป็นบ่อรูปหัวใจแบบที่เห็นเลยนะคะเหมาะมากๆเลยสำหรับคนมีความรักนะคะที่อยากทำโคกหนองนานะคะซึ่งเพื่อนๆนะคะสามารถดูภาพมุมสูงประกอบได้เลยนะคะเนื้อที่ที่ใช้ในการขุดบ่อนะคะก็ใช้ไปประมาณแปดสิบตารางวาถึงหนึ่งร้อยตารางวานะคะก็จะได้เห็นเป็นรูปแบบนี้เลยสำหรับที่นี่นะคะน้ำดีมากๆเลยเพื่อนๆเห็นไหมคะอันนี้คือน้ำจากผิวดินนะคะขุดมาก็จะมีน้ำเยอะแบบนี้เลยค่ะถ้าเกิดว่าท่านไหนนะคะชอบบ่อรูปหัวใจนะคะก็จะมีแปลงนี้แปลงที่หนึ่งนะคะแล้วก็แปลงที่สองซึ่งอยู่ติดกันนะคะเนื้อที่สองไร่เหมือนกันนะคะถ้าใครชอบบ่อรูปหัวใจนะคะซาร่าก็แนะนำเลยแปลงที่หนึ่งกับแปลงที่สองนะคะก็จะเป็นบ่อรูปหัวใจนะคะเนื้อที่สองแปลงนี้นะคะสองไร่ หน้ากว้างติดถนนในโครงการนะคะหกสิบเมตร กว้างจุกๆไปเลย จำกันไว้ให้ดีนะคะว่าที่นี่เป็นที่ดินที่ถูกที่สุดในสระกระโจมนะคะสามารถเช็คราคาก่อนได้เลยจัดทำโดยเฮียบัณฑิตนะคะเบอร์โทรซาร่าขึ้นให้ด้านล่างนี้แล้วค่ะนี่นะคะอีกแปลงหนึ่งนะคะแปลงที่สองสำหรับคนที่ชอบบ่อรูปหัวใจค่ะและสำหรับแต่ละแปลงนะคะก็จะมีคลองไส้ไก่แบบนี้เลย ซึ่งคลองนี้นะคะคลองไส้ไก่เราก็จะปล่อยน้ำนะคะจากแปลงที่ดินหรือว่าจากบ่อของเรานะคะมาลงบ่อนี้สำหรับคนที่ต้องการทำเกษตรในพื้นที่ค่ะสำหรับที่แปลงนี้นะคะก็เป็นโฉนดครุฑแดงนะคะแบ่งแยกที่ดินเรียบร้อยแล้วนะคะนี่เลยหลักหมุดนะคะมีการล้อมท่อ พี วี ซี ไว้ให้เรียบร้อยนะคะเป็นความใส่ใจนะคะจากพี่บัณฑิตเลย ก็คือเข็มหมุดนะคะจะได้ไม่หายนะคะมีการล้อมไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะแปลงที่สามนะคะเนื้อที่หนึ่งไร่สองงานนะคะหน้ากว้างติดถนนห้าสิบสองเมตรค่ะแปลงที่สี่นะคะเนื้อที่หนึ่งไร่สองงานหน้ากว้างติดถนนห้าสิบสองเมตรเหมือนกันค่ะสำหรับแปลงที่ห้านะคะก็เนื้อที่สามไร่นะคะสำหรับแปลงนี้นะคะจะเป็นเนื้อที่ private นะคะซึ่งอยู่ท้ายที่ดินนะคะ มีบ่อ นี่ขุดไว้ให้แล้วนะคะหนึ่งบ่อนะคะซึ่งบ่อที่เราขุดให้ทั้งหมดนะคะก็ลึกประมาณสามเมตรค่ะและสำหรับแปลงที่หกนะคะแปลงนี้เหมาะสำหรับ คนที่ชอบหน้ากว้างติดถนนเยอะๆนะคะเนื้อที่หนึ่งไร่สองงานหน้ากว้างติดถนนถึงเจ็ดสิบแปดเมตรเลยทีเดียวและนี่ก็คือคลองไส้ไก่ ซึ่งจะมีแบบนี้นะคะทุกแปลงเลยสำหรับแปลงนี้ก็มีน้ำแล้วนะคะ เห็นไหมคะสำหรับแปลงที่เจ็ดนะคะเนื้อที่หนึ่งไร่สองงานเหมือนกันนะคะแปลงนี้นะคะเนื้อที่ติดถนนนะคะหกสิบแปดเมตรค่ะและสำหรับแปลงที่แปดนะคะก็พิเศษมากๆเลยนะคะเพราะว่าแปลงนี้เนื้อที่หนึ่งไร่สองงานนะคะนอกจากจะเป็นแปลงที่แปดเราก็ยังขุดบ่อนะคะ รูปเลขแปดซึ่งเป็นรูปที่เฮงเฮงรวยรวยมากๆเลยและสำหรับแปลงนี้นะคะเนื้อที่ติดถนนนะคะ อยู่ที่หกสิบเอ็ดเมตรนะคะสำหรับแปลงนี้นี่แปดแปดแปดเลยนะคะถนนกว้างแปดเมตรแปลงที่แปดบ่อเลขแปดนะคะแปดแปดแปดเลยสำหรับแปลงนี้นะคะก็รับสมัครนะคะคนที่เป็น introvert <laughs> ไม่ใช่นะคะไม่ใช่ ก็รับสมัครนะคะสำหรับคนที่ชอบบรรยากาศร่มรื่นชอบทำโคกหนองนานะคะชอบอยู่แบบสันโดษชอบความสงบนะคะ หรือเหมาะนะคะสำหรับคนที่ใช้ชีวิตยามเกษียณนะคะนี่นะคะเพื่อนบ้านเดี๋ยวดูจากภาพมุมสูงก็ได้นะคะเพื่อนบ้านก็มีแล้วนะคะก็เป็นเพื่อนบ้านที่เกษียณแล้วก็มาอยู่ที่นี่ตรงนี้นะคะน้ำ เดี๋ยวเรามีบริการให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับไฟนะคะก็เน้นเป็นใช้ไฟฟ้าพลังงานสะอาดนะคะจากแผงโซลาร์เซลล์ค่ะสถานที่สำคัญสำคัญใกล้แปลงที่ดินนะคะตลาดสดสระกระโจมนะคะก็ห่างจากแปลงที่ดินแค่ห้ากิโลเมตรเท่านั้นค่ะวัดสระกระโจมนะคะก็อยู่ใกล้ๆแค่ สี่จุดเจ็ด กิโลเมตรค่ะ ซี เจ มอ นะคะ ซี เจ Supermarket สระกระโจมก็อยู่ใกล้ๆแปลงที่ดินแค่ ห้าจุดสี่ กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ Lotus Go Fresh สระกระโจมนะคะก็อยู่ใกล้ๆแค่ ห้าจุดสี่ กิโลเมตรเหมือนกันค่ะเทศบาลตำบลสระกระโจมนะคะก็อยู่ใกล้ๆแค่ห้ากิโลเมตรค่ะไปรษณีย์ไทยนะคะสาขาสระกระโจมก็อยู่ใกล้ๆแค่ สี่จุดเจ็ด กิโลเมตรค่ะตลาดโรงเกลือสระกระโจมนะคะก็อยู่ใกล้ๆแค่ ห้าจุดหก กิโลเมตรสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะสำหรับที่นี่เนี่ยถือได้ว่าสะดวกสบายมากๆนะคะโดยเฉลี่ยแล้วไม่ถึงหกกิโลเมตรนะคะเราก็จะเจอหมดเลยไม่ว่าจะเป็นตลาดวัดโรงพยาบาล ก็จะมีครบเลยนะคะแค่พื้นที่ตรงนี้นะคะเป็น private เป็นส่วนตัวให้เรามาพักผ่อนนะคะเหมาะมากๆเลยสำหรับทำที่พักอาศัยนะคะเหมาะสำหรับคนที่ชอบโคกหนองนานะคะเหมาะสำหรับ เศรษฐกิจพอเพียงอ่าใครที่ชอบแนวนี้นะคะ ก็เหมาะมากๆเลย เหมาะสำหรับสายแคมปิ้งนะคะ อาจจะมาสร้างรีสอร์ทไว้กลางพื้นที่แบบนี้มาพักผ่อนมากางเต็นท์ในวันหยุดนะคะ เหมาะมากๆเลย ถ้าเกิดว่าสนใจนะคะ ก็สามารถโทรติดต่อพี่บัณฑิตนะคะ เจ้าของที่ดินเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลย หรือจะติดต่อผ่านช่องทางพาดูที่ของซาร่าก็ได้ค่ะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมไม่ได้ต้องการตัวแทนจำหน่ายแต่ผมต้องการคนที่อยากจะเติบโตไปด้วยกันตัวหนังสือก็ดีหรือเป็น เอ ไอ ในการโฆษณาก็ดีผมจะบอกด้วยผมเองเลยนะครับว่าผมไม่ได้ต้องการคนที่ร่วมงานแล้วได้แบ่งกำไรห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาทผมพูดเสมอนะครับว่าใครที่มาร่วมงานกับผมผมแบ่งกำไร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าสิบ ห้าสิบ ผมอยากได้เพื่อนมาร่วมธุรกิจด้วยความจริงใจแล้วอยากเติบโตไปด้วยกันผมพูดจริงนะครับผมไม่ได้พูดเล่นฉะนั้นใครที่ดูคลิปนี้แล้วอยากมาร่วมงานจัดจำหน่ายหรือนำเสนอสิ่งดีๆคือผงมาเฟียซองละสิบกรัมสำหรับฉีดพืชทุกชนิดก็ให้โทรมาคุยกับผมได้ทาง ไลน์แอดที่ขึ้นหน้าจอเพราะว่าผมบอกเลยว่าผมไม่ได้ต้องการลูกจ้างผมไม่ได้ต้องการตัวแทนจำหน่ายแต่ผมต้องการคนที่อยากจะเติบโตไปด้วยกันโดยที่ผมให้ผลประโยชน์ทุกคนนะครับที่ดูคลิปนี้แล้วโทรเข้ามาอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าพี่บอกว่าไม่เยอะพี่ก็ทำ production เองทำสินค้าเองหรือไปหาสูตรเองแต่ถ้าพี่บอกว่าเออมันโอเคนะพี่ก็ทักไลน์แอดเข้ามาคุยได้ผงมาเฟียฉีดได้ทุกพืชทุกชนิดวันนี้เราเปิดจำหน่ายแล้วอย่างเป็นทางการแม้กระทั่งประเทศเพื่อนบ้านหรือประเทศใกล้เคียงหรือตัวแทนจำหน่ายหรือคนไทยที่ดูคลิปนี้ก็ใช้บริการผงมาเฟียได้ฉีดได้ทุกพืชขอย้ำว่าฉีดได้ทุกพืชเป็นสารเสริมประสิทธิภาพที่ดีที่สุดฮิตที่สุดณเวลานี้ในโซเชียลผงมาเฟียขอบคุณมากครับ
ไร่ละ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ มีทั้งหมด แปด แปลงนะคะ แปลงละ หนึ่ง ไร่ สอง งาน สอง ไร่ และก็ สาม ไร่นะคะ ขุดบ่อน้ำ ทำโคกหนองนาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตั้งอยู่หมู่ที่ ห้า ตำบลสระกระโจม อำเภอดอนเจดีย์ จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะซาร่าก็อยู่หมู่ที่ ห้า นะคะ ตำบลสระกระโจม อำเภอดอนเจดีย์ จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ วันนี้นะคะเรามีโคกหนองนาโมเดลนะคะ ซึ่งถือได้ว่าเป็นที่ดินที่ถูกที่สุดในสระกระโจมเลยก็ว่าได้นะคะ ซึ่งเปิดอยู่ที่ราคา สองแส นหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ราคานี้นะคะย้ำเลยว่าพร้อมขุดบ่อทำโคกหนองนาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มีของแถมมากมาย ดูในคลิปได้เลย แล้วก็อย่าลืมดูท้ายคลิปนะคะ เป็นชีวิตจริงที่ซาร่าเอามาตีแผ่ค่ะและสำหรับแปลงที่เก้านะคะ ก็จะเป็นแปลงพิเศษเลย แปลงนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนกลางของโครงการนะคะสำหรับแปลงนี้นะคะ ก็จะมีแท้งน้ำให้สองแท้งด้วยกันนะคะ เพื่อที่จะเป็นแท้งน้ำส่วนกลางนะคะ ที่จะใช้ในพื้นที่โครงการของเราค่ะสำหรับโครงการนี้นะคะ ก็มีพื้นที่แปดแปลงด้วยกันนะคะสำหรับโครงการมีโปรพิเศษนะคะ ล้อมรั้วลวดหนามนะคะ รอบโครงการให้เลยนะคะ ก็จะเป็นรั้วเจ็ดเส้นนะคะ สูงหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตรค่ะ ล้อมให้รอบโครงการเลยค่ะ และสำหรับทุกแปลงนะคะ ทั้งหมดแปดแปลงก็จะฟรีแผงโซลาร์เซลล์หนึ่งชุดนะคะ ซึ่งหนึ่งชุดนะคะก็จะประกอบด้วยแผงโซลาร์เซลล์สี่แผงนะคะ พร้อมประกอบแล้วก็ติดตั้งให้เรียบร้อยเลยค่ะ แล้วสำหรับคนที่จองภายในเดือนนี้นะคะ ฟรีไปเลย แท้งน้ำ สองพัน ลิตรนะคะหนึ่งถังรับฟรีไปเลยค่ะ ขุดบ่อถมดินทำโคกหนองนาให้เสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ แล้วก็สำหรับถนนที่นี่นะคะ ก็เป็นถนนสาธารณะนะคะ กว้างแปดเมตร เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะ ก็จะมีการโรยหินคลุกให้ด้วยนะคะ ถือว่าเป็นถนนที่กว้างมากๆนะคะ แล้วก็สะดวกสบายค่ะ และสำหรับที่แปลงนี้นะคะ ก็มีทั้งหมดแปดแปลงนะคะ เดี๋ยวทีมงานเอาผังขึ้นมาให้หน่อยนะคะ และก็ทุกๆแปลงนะคะ ก็เป็นโฉนดครุฑแดงนสสี่จนะคะ พร้อมโอนเลยค่ะสำหรับที่ดินแบ่งขายแปลงนี้นะคะ ก็จะมีทั้งหมดแปดแปลงด้วยกันนะคะ แปลงท้ายที่สุดนะคะ แปลงท้ายตรงโน้นเลยสามไร่นะคะ แล้วก็มีแปลงสองไร่นะคะ อยู่ฝั่งทางนี้สองแปลงติดกันนะคะ แล้วก็ที่เหลืออีกสี่แปลงนะคะ เป็นแปลงหนึ่งไร่กับสองงานนะคะสำหรับที่แปลงนี้นะคะ นี่เลยขวามือของซาร่านะคะ ก็จะเป็นที่ที่สำหรับตั้งแท้งแล้วก็ทำบ่อบาดาลเพื่อที่จะใช้ในแปลงค่ะสำหรับถนนในโครงการนะคะ ก็เป็นถนนเดี๋ยวจะโรยหินคลุกให้ด้วยนะคะ กว้างแปดเมตรค่ะ ที่นี่นะคะก็จะเป็นที่ดินที่ถูกที่สุดในสระกระโจมนะคะ เจ้าของ confirm แล้วก็ declare มาแบบนั้นนะคะ เดี๋ยวซาร่าจะพาไปดูบ่อน้ำถ้าเจอป้าย inkjet แบบนี้นะคะ แสดงว่าคุณมาถึงแล้วสำหรับแปลงแรกนะคะ ก็เนื้อที่สองไร่นะคะ ซึ่งมีหน้ากว้างติดถนนนะคะ ประมาณห หกสิบ เมตรเลยทีเดียว หน้ากว้างติดถนนในโครงการกว้างมากๆค่ะสำหรับแปลงแรกนะคะ เนื้อที่สองไร่นะคะ ก็จะเป็นบ่อรูปหัวใจแบบที่เห็นเลยนะคะ เหมาะมากๆเลยสำหรับคนมีความรักนะคะที่อยากทำโคกหนองนานะคะ ซึ่งเพื่อนๆนะคะสามารถดูภาพมุมสูงประกอบได้เลยนะคะ เนื้อที่ที่ใช้ในการขุดบ่อนะคะ ก็ใช้ไปประมาณ แปดสิบ ตารางวาถึง หนึ่งร้อย ตารางวานะคะ ก็จะได้เห็นเป็นรูปแบบนี้เลยสำหรับที่นี่นะคะน้ำดีมากๆเลย เพื่อนๆเห็นไหมคะ อันนี้คือน้ำจากผิวดินนะคะ ขุดมาก็จะมีน้ำเยอะแบบนี้เลยค่ะ ถ้าเกิดว่าท่านไหนนะคะ ชอบบ่อรูปหัวใจนะคะ ก็จะมีแปลงนี้แปลงที่หนึ่งนะคะ แล้วก็แปลงที่สองซึ่งอยู่ติดกันนะคะ เนื้อที่สองไร่เหมือนกันนะคะ ถ้าใครชอบบ่อรูปหัวใจนะคะซาร่าก็แนะนำเลย แปลงที่หนึ่งกับแปลงที่สองนะคะ ก็จะเป็นบ่อรูปหัวใจนะคะ เนื้อที่สองแปลงนี้นะคะสองไร่ หน้ากว้างติดถนนในโครงการนะคะหกสิบเมตร กว้างจุกๆไปเลย จำกันไว้ให้ดีนะคะว่าที่นี่เป็นที่ดินที่ถูกที่สุดในสระกระโจมนะคะ สามารถเช็คราคาก่อนได้เลย จัดทำโดยเฮียบัณฑิตนะคะ เบอร์โทรซาร่าขึ้นให้ด้านล่างนี้แล้วค่ะ นี่นะคะอีกแปลงหนึ่งนะคะ แปลงที่สองสำหรับคนที่ชอบบ่อรูปหัวใจค่ะ และสำหรับแต่ละแปลงนะคะ ก็จะมีคลองไส้ไก่แบบนี้เลย ซึ่งคลองนี้นะคะคลองไส้ไก่เราก็จะปล่อยน้ำนะคะ จากแปลงที่ดินหรือว่าจากบ่อของเรานะคะ มาลงบ่อนี้สำหรับคนที่ต้องการทำเกษตรในพื้นที่ค่ะสำหรับที่แปลงนี้นะคะ ก็เป็นโฉนดครุฑแดงนะคะ แบ่งแยกที่ดินเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เลยหลักหมุดนะคะ มีการล้อมท่อ พี วี ซี ไว้ให้เรียบร้อยนะคะ เป็นความใส่ใจนะคะ จากพี่บัณฑิตเลย ก็คือเข็มหมุดนะคะจะได้ไม่หายนะคะ มีการล้อมไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ แปลงที่สามนะคะ เนื้อที่หนึ่งไร่สองงานนะคะ หน้ากว้างติดถนนห้าสิบสองเมตรค่ะ แปลงที่สี่นะคะ เนื้อที่หนึ่งไร่สองงาน หน้ากว้างติดถนนห้าสิบสองเมตรเหมือนกันค่ะสำหรับแปลงที่ห้านะคะ ก็เนื้อที่สามไร่นะคะสำหรับแปลงนี้นะคะจะเป็นเนื้อที่ private นะคะ ซึ่งอยู่ท้ายที่ดินนะคะ มีบ่อ นี่ขุดไว้ให้แล้วนะคะหนึ่งบ่อนะคะ ซึ่งบ่อที่เราขุดให้ทั้งหมดนะคะ ก็ลึกประมาณสามเมตรค่ะ และสำหรับแปลงที่หกนะคะ แปลงนี้เหมาะสำหรับ คนที่ชอบหน้ากว้างติดถนนเยอะๆนะคะ เนื้อที่หนึ่งไร่สองงาน หน้ากว้างติดถนนถึงเจ็ดสิบแปดเมตรเลยทีเดียว และนี่ก็คือคลองไส้ไก่ ซึ่งจะมีแบบนี้นะคะทุกแปลงเลยสำหรับแปลงนี้ก็มีน้ำแล้วนะคะ เห็นไหมคะสำหรับแปลงที่เจ็ดนะคะเนื้อที่หนึ่งไร่สองงานเหมือนกันนะคะแปลงนี้นะคะเนื้อที่ติดถนนนะคะหกสิบแปดเมตรค่ะและสำหรับแปลงที่แปดนะคะก็พิเศษมากๆเลยนะคะเพราะว่าแปลงนี้เนื้อที่หนึ่งไร่สองงานนะคะนอกจากจะเป็นแปลงที่แปดเราก็ยังขุดบ่อนะคะ รูปเลขแปดซึ่งเป็นรูปที่เฮงเฮงรวยรวยมากๆเลยและสำหรับแปลงนี้นะคะเนื้อที่ติดถนนนะคะ อยู่ที่หกสิบเอ็ดเมตรนะคะสำหรับแปลงนี้นี่แปดแปดแปดเลยนะคะถนนกว้างแปดเมตรแปลงที่แปดบ่อเลขแปดนะคะแปดแปดแปดเลยสำหรับแปลงนี้นะคะก็รับสมัครนะคะคนที่เป็น introvert <laughs> ไม่ใช่นะคะไม่ใช่ ก็รับสมัครนะคะสำหรับคนที่ชอบบรรยากาศร่มรื่นชอบทำโคกหนองนานะคะชอบอยู่แบบสันโดษชอบความสงบนะคะ หรือเหมาะนะคะสำหรับคนที่ใช้ชีวิตยามเกษียณนะคะนี่นะคะเพื่อนบ้านเดี๋ยวดูจากภาพมุมสูงก็ได้นะคะเพื่อนบ้านก็มีแล้วนะคะก็เป็นเพื่อนบ้านที่เกษียณแล้วก็มาอยู่ที่นี่ตรงนี้นะคะน้ำ เดี๋ยวเรามีบริการให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับไฟนะคะก็เน้นเป็นใช้ไฟฟ้าพลังงานสะอาดนะคะจากแผงโซลาร์เซลล์ค่ะสถานที่สำคัญสำคัญใกล้แปลงที่ดินนะคะตลาดสดสระกระโจมนะคะก็ห่างจากแปลงที่ดินแค่ห้ากิโลเมตรเท่านั้นค่ะวัดสระกระโจมนะคะก็อยู่ใกล้ๆแค่ สี่จุดเจ็ด กิโลเมตรค่ะ ซี เจ มอ นะคะ ซี เจ Supermarket สระกระโจมก็อยู่ใกล้ๆแปลงที่ดินแค่ ห้าจุดสี่ กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ โลตัสโกเฟสสระกระโจมนะคะก็อยู่ใกล้ๆแค่ ห้าจุดสี่ กิโลเมตรเหมือนกันค่ะเทศบาลตำบลสระกระโจมนะคะก็อยู่ใกล้ๆแค่ห้ากิโลเมตรค่ะไปรษณีย์ไทยนะคะสาขาสระกระโจมก็อยู่ใกล้ๆแค่ สี่จุดเจ็ด กิโลเมตรค่ะตลาดโรงเกลือสระกระโจมนะคะก็อยู่ใกล้ๆแค่ ห้าจุดหก กิโลเมตรสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะสำหรับที่นี่เนี่ยถือได้ว่าสะดวกสบายมากๆนะคะโดยเฉลี่ยแล้วไม่ถึงหกกิโลเมตรนะคะเราก็จะเจอหมดเลยไม่ว่าจะเป็นตลาดวัดโรงพยาบาล ก็จะมีครบเลยนะคะแค่พื้นที่ตรงนี้นะคะเป็น private เป็นส่วนตัวให้เรามาพักผ่อนนะคะเหมาะมากๆเลยสำหรับทำที่พักอาศัยนะคะเหมาะสำหรับคนที่ชอบโคกหนองนานะคะเหมาะสำหรับ เศรษฐกิจพอเพียงอ่าใครที่ชอบแนวนี้นะคะ ก็เหมาะมากๆเลย เหมาะสำหรับสายแคมปิ้งนะคะ อาจจะมาสร้างรีสอร์ทไว้กลางพื้นที่แบบนี้มาพักผ่อนมากางเต็นท์ในวันหยุดนะคะ เหมาะมากๆเลย ถ้าเกิดว่าสนใจนะคะ ก็สามารถโทรติดต่อพี่บัณฑิตนะคะ เจ้าของที่ดินเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลย หรือจะติดต่อผ่านช่องทางพาดูที่ของซาร่าก็ได้ค่ะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมไม่ได้ต้องการตัวแทนจำหน่าย แต่ผมต้องการคนที่อยากจะเติบโตไปด้วยกัน ตัวหนังสือก็ดี หรือเป็น เอ ไอ ในการโฆษณาก็ดี ผมจะบอกด้วยผมเองเลยนะครับว่าผมไม่ได้ต้องการคนที่ร่วมงานแล้วได้แบ่งกำไร ห้า บาท สิบ บาท ยี่สิบ บาท ผมพูดเสมอนะครับว่าใครที่มาร่วมงานกับผม ผมแบ่งกำไร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าสิบ ห้าสิบ ผมอยากได้เพื่อนมาร่วมธุรกิจด้วยความจริงใจ แล้วอยากเติบโตไปด้วยกัน ผมพูดจริงนะครับ ผมไม่ได้พูดเล่น ฉะนั้นใครที่ดูคลิปนี้แล้วอยากมาร่วมงานจัดจำหน่าย หรือนำเสนอสิ่งดีๆ คือผงมาเฟียซองละสิบกรัมสำหรับฉีดพืชทุกชนิดก็ให้โทรมาคุยกับผมได้ทาง ไลน์แอดที่ขึ้นหน้าจอ เพราะว่าผมบอกเลยว่าผมไม่ได้ต้องการลูกจ้าง ผมไม่ได้ต้องการตัวแทนจำหน่าย แต่ผมต้องการคนที่อยากจะเติบโตไปด้วยกัน โดยที่ผมให้ผลประโยชน์ทุกคนนะครับที่ดูคลิปนี้แล้วโทรเข้ามาอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าพี่บอกว่าไม่เยอะ พี่ก็ทำ production เองทำสินค้าเองหรือไปหาสูตรเอง แต่ถ้าพี่บอกว่าเออมันโอเคนะ พี่ก็ทักไลน์แอดเข้ามาคุยได้ผงมาเฟียฉีดได้ทุกพืชทุกชนิด วันนี้เราเปิดจำหน่ายแล้วอย่างเป็นทางการ แม้กระทั่งประเทศเพื่อนบ้าน หรือประเทศใกล้เคียง หรือตัวแทนจำหน่ายหรือคนไทยที่ดูคลิปนี้ ก็ใช้บริการผงมาเฟียได้ ฉีดได้ทุกพืช ขอย้ำว่าฉีดได้ทุกพืช เป็นสารเสริมประสิทธิภาพที่ดีที่สุดฮิตที่สุดณเวลานี้ในโซเชียลผงมาเฟีย ขอบคุณมากครับ
ไร่ละ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ มีทั้งหมด แปด แปลงนะคะ แปลงละ หนึ่ง ไร่ สอง งาน สอง ไร่ และก็ สาม ไร่นะคะ ขุดบ่อน้ำ ทำโคกหนองนาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตั้ง